สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเกิดของผมเองครับ วันนี้ไทยที่อายุครบหนึ่งขวบครับผม เย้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 
おめでとう。
เย้โอเมเดโตโอทันเดวิโอเมเดโต
おめでとう。
อวยพรวันเกิดให้ไทชีพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเรา พาไทชีไปเป่าเค้กดีกว่า เย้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 
ภาษาไทยอะไรนะ Happy birthday
Happy birthday สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดคร
สุขัสันต์วันเกิด
บ สุขสันต์วันเกิดครับ
อ่าจ้ะสุขสันต์วันเกิด เย้เย้เย้
กินเค้กไหมไทชิ
กินเค้กไหม เอ๊ะเดี๋ยวป๊อปเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าไปเตรียมเค้กให้ไทชิ
ไม่ โอเค Today we will make Taishi cake from now. Okay, let's go.
เย้ทุกคนมาเป่าเค้กไปพร้อมกันนะคะ ไปเอาเค้กให้ไทชิกัน go
ไทชิ สวัสดียังไทชิ โอ้ มามาทำอะไร
โอเค เดี๋ยวเรามาทำเค้กให้ไทชิกันดีกว่าค่ะ นี่ซื้อเป็น เค้กสำเร็จมา แต่ไม่ออก นี่นะคะ แบบนี้ ตอนนี้ไทชิ ยังทานครีมไม่ได้ค่ะ เช็คแล้ว เราก็จะไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่แค่สตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยไปเลยค่ะ เรียงสตรอเบอรี่ให้เต็มไปเลยค่ะ นี่นะ กินเอง ใส่หมดไปเลย
さらにのせ、今度は苦しくて泣き出しそう。おもちゃの数だけ赤ちゃんへの優しさでした。
仲良しだけどおやつが欲しい。
ตรงกลางแล้วก็จะใส่เป็นอันนี้ค่ะ มีใบสีเขียวค่ะ สามอันพ่อแม่ลูกค่ะ เพื่อที่เราเดี๋ยวเราจะปักเทียนตรงกลางค่ะ
なんて優しいと思ったら
เค้กของเรา เติมกล้วยหอมนิดนึงแต่ชีชอบกินกล้วยหอม
あれ、あげないの？食べられない犬に大爆笑。でもこの後ちょっとした悲劇が。
โอ้โหสวย
皆さんが撮影した笑って驚く動物の映像を大募集。
ไม่ไม่ไม่กูจับ
映像がない場合はエピソードだけでも構いません。
center ไง
ご応募ください。
ก็สวย
詳しくは
สวยมาก
ホームページまで。
นี่ค่ะ เค้กไทชิของเราเสร็จแล้ว สตรอเบอรี่กับกล้วยหอมค่ะ ตรงกลางที่เป็นสีเขียวพ่อแม่ลูกเราจะปักเทียนค่ะ เช็ดมือแป๊บนี่ค่ะ เทียนที่ญี่ปุ่นเขามีฟลอยด์มาเซฟไว้ให้ด้วยค่ะหนึ่งชั้น นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เค้กของเราวันนี้น่าทานไหมคะ ไม่มีครีมค่ะสำหรับไทชิ เราไปจุดเค้กกัน เค้กพร้อมเรามาร้องเพลงวันเกิดให้ไทชิกันค่ะ หนึ่งสองสาม Happy birthday to
Happy birthday to
you
you.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you ไทชิ Happy birthday สุขสันต์วันเกิดครับ ออกทันโจบิโอเมเดโต
Up.
ไทชิมาเป่าเค้กหนึ่งสองสามนาทีเย้ป๊าป๊าไปเปิดไฟก่อน
Papa はい。
กินกล้วย กินกล้วย กินสตรอเบอรี่ลูก กินสตรอเบอรี่ไหม
これ危ないな。
อ่า
バイバイこな。
อ่ะใหญ่ไปมัมมัมมัม <laughs> นี่กินขนมปังดีกว่าไทชิชอบขนมปัง เอาเลยเลยนะ เออไทชิชอบกินขนมปัง กินแค่ขนมปังไปนะลูกเนาะ เออเอากินกล้วยด้วยเออ เออสุขสันต์วันเกิดครับ ป๊าป๊ามามาค่อยกินครีมทีหลัง อืมอร่อย
อืม
อืมกล้วยเหรอลูก อืม อ่ะหยิบไม่ได้อ่ะมาหยิบให้ หมวกไทชิอยู่ไหนอ่ะไทชิใส่หมวก โมชิ ไทชิลื้อไทชิลื้อเค้ก <laughs> ลื้อสตรอเบอรี่เล่นแล้ว อืม เอาลูกลื้อสตรอเบอรี่เล่นแล้วสนุกเลย อืมเดี๋ยวต้องทำสตรอเบอรี่ให้ชิ้นใหญ่ไป อืม อืม หาสตรอเบอรี่ อิจิโกะ เออยายยายยายเปรี้ยว <laughs> ต้องเอาใส่ จี้กิน ต้องเอาใส่อันนี้ ต้องเอาใส่อันนี้ค่ะ ไทชิจะชอบให้ใส่อันนี้ค่ะเป็นที่กินผลไม้ของเด็ก จะออกแต่น้ำค่ะเนื้อจะไม่ออก สำหรับเด็กน้อยทานได้อันนี้ใส่กีวีไว้ <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่ให้เพราะว่าไทชิชอบ นี่นะคะเดี๋ยวสตรอเบอรี่เราก็จะใส่อันนี้ค่ะ ใส่ไปแล้วเดี๋ยวให้ไทชิกิน <laughs> ไทชิเล่น อันนี้ลูกของหนูอ่ะ ให้โดโซ นี่นี่อันนี้อันนี้ เอานี่ไงสตรอเบอรี่หนูโอ๊ย นี่สตรอเบอรี่หนู อ่ะจะกินเอง <laughs> เป็นไงได้ไหม อ่ะไม่เอาอันนี้แล้วใช่ไหมเอาเปล่า ไม่เอาอันนี้แล้วเหรอ สนุกสนุกเล่นเองสนุก ไหนเป็นหมีน้อยอ่ะสิ ไป หมวกมันเล็กไปแล้วปะเนี่ย ฮะ ฮะโบชิชิใส่ปะ ชอบกินขนมปัง อ่ะสนุกเล่นเอาง่วงนอนแล้วสิ เจ้าของวันเกิดง่วงนอนอารมณ์บอจอยแล้ว อืมป๊าป๊าทำงานลูก แย่ ไม่ชอบใส่หมวกหมวกเล็กไปค่ะ เออกินขนมปัง เออ ไม่ชอบขนมปังสตรอเบอรี่ป่ะอีกป่ะ นี่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว บานาน่าดีกว่า อืม บานาน่าดีกว่า
ปี อยู่หรอ
ไทชิ เค้กมุกปี้นะ อุ้ย นิ้วมามา ปล่อยเจ้าของวันเกิด กินเต็มที่ค่ะ เล่นเต็มที่เลยอะ เออ ยกยกยกถาดเลยอะลูก เออ อ่ะไหนขนมปังอันไหนหยิบขนมปังกิน เออ เอาเลยลูก เค้กหนู เออไหนหยิบขนมปังเลยอุ้ย เอาหมดเลยเหรอ อ่ะอ่ะ อืม อ่ะอ่ะอืม เอออืมกินสตรอเบอรี่ป่ะลูก ไงสตรอเบอรี่อ่ะ อืมสตรอเบอรี่ป่ะ นู่นอินไซด์ โคโค่ มิ เฮ้ยเสียงอะไร อ่ะกินบานาน่า หนูไม่เอาเลยกินแต่ขนมปังแฮะ ลูกชายกินแต่ขนมปัง เก็บคืนด้วยกล้วยไม่เอาเก็บคืนเออกินขนมปังดีกว่า เออ กินแล้วใส่คืนด้วย ตั้งแต่หนูเต็มที่ไปเลยครับเออป๊าป๊ากำลังไปตีครีมอย่ามาม้ากับป๊าป๊ากินครีมได้หนูกินเอาเพราะขนมปังไปนั่นแหละ นี่เค้กยักษ์ อีกใส่หนึ่งขวบ อืม ทำเลย ทำเลยชิ้นใหญ่ โอ้ จริงจังกินจริงจังเอาไปไหนเล่าเอ้า เอาไปโยนทำไมเล่า อืม ช่วยติดเสื้อ มันยกถาดเลยเหรอ ชอบกินขนมปังมาก เค้กมีสองชั้นค่ะชั้นแรกให้ไทชิกินไปเลยค่ะเต็มที่เดี๋ยวชั้นที่สองป๊าป๊ากับมาม่าจะทาครีม ทานค่ะ ชั้นแรกให้ลูกกินไปเลยค่ะเต็มที่ หมดยังลูก โอ้ชอบ ชอบขนมปังมาก อยากจะกินสตรอเบอรี่ด้วยแต่มันเปรี้ยว คือกัดกัดแล้วแบบพอน้ำออกก็ปล่อยค่ะ อืมอาริกาโตอืม โอเค อาริกาโตครับใจดีป้อนมามาด้วย อืม มามาอยากกินสตรอเบอรี่อ่ะ ขออิจิโกะได้ไหม มามาอยากกินอยากกินสตรอเบอรี่อ้ำอ้ำอ้ำอืมอาริกาโต ขอสตรอเบอรี่อ้ำ อ้ำ อ้ำ อ่ะอ้ำไม่แบ่งมามาแล้วเหรอ ขอมามาดิ ให้มามาอ้ำ เอาโงกินสองลูกเลย แบ่งมามามั่งสิ อ่ะ มัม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 มามากินมาอ้าม อืม อาริกาโต
ได้แล้ว พี่ได้แล้ว
อืม อาริกาโต
นี่
อืม
เฮ้ย
ป๊าป๊ามาแล้ว
ว้า
ป๊าป๊าตีครีมมาแล้วลูก หนูกินไม่ได้ เดี๋ยวมามากับป๊าป๊ากินครีมเอง
อร่อยปะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย ป๊าป๊ามามีโคจิ
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก ทำกินเองอร่อยมาก อืมดูป๊าป๊า ป๊าป๊าเลอะเทอะมาก โอ๊ยอันนี้หนูกินไม่ได้ลูก
เอ้ย ได้ไหม
อืมป๊าป๊าตีครีมอร่อยจังเลย อืมกินขนมปังไป เออ อืมครีมป๊าป๊าอร่อยอ่ะ นี่ นี่ค่ะ ครีมทำเองเป็นคัพเค้ก ป๊าป๊าแย่ง อุ๊ย
อืม
หล่น
โอ้
เอา นี่เราทำเป็นคัพเค้กกันค่ะ
ครับเปรี้ยว
อ้าว อืม
อร่อย
อืม อร่อย ขโมยขนมปังให้ชิกิน เนี่ยลูกขนมปังเยอะๆเลยข้างล่างมีอีก กินได้ สตรอเบอรี่ไปไหนหมดเนี่ย เมื่อกี้กินสตรอเบอรี่หมดเหรอลูกสตรอเบอรี่ไปไหนเนี่ย อยู่ข้างล่างใช่ไหมหล่นหล่นใช่ไหม โอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนดีกว่าค่ะ มาตาเน่บ๊ายบาย